สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะ jameมีสาระนะ ในช่วงพิเศษ สร้างขึ้น ก็จะมาพูด เออแปลกๆ คดีแปลกๆ กฎหมายแปลกๆ ที่ไม่เคยเจอกันนะฮะก็ มีก็เป็นเรื่องเลยนะครับ คือมีผู้ชายคนหนึ่ง นะ แก เดินเข้าไปในร้านขายของแห่งหนึ่งนะครับ ในลอสแอนเจลิส นะฮะ เป็นโจรนี่แหละครับ แบบ ถือปืนเข้าไปเลย โอ้โห นี่คือปืน ฮะ นะ ถือปืนเข้าไป เขาวางแบงค์ยี่สิบ เยอะมาก ยี่สิบ คือแบงค์ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบบาท ยี่สิบดอลลาร์นะฮะ นะ แบงค์ไปดอลลาร์บนเคาน์เตอร์เพื่อขอแลกเหรียญเมื่อคนขายคนขายเปิดลิ้นชักเขาก็ชักปืนออกมาและสั่งให้นำ ออกมาให้หมด เมื่อได้เงินก็รีบหนีไปโดยทิ้งแบงค์ยี่สิบดอลลาร์เข้าไว้ นะโดยการหนีเข้าไปหนีนี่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 โอ้หนีนี่นี่นี่ เงา นี่นี่เฟี้ยว หนีเข้าไป ส่วนที่เงินเขาได้ไปนั้นคือ สิบห้าดอลลาร์ครับ ก็คือพูดไปคือมันได้ เอาเงินมาไว้เคาน์เตอร์ ยี่สิบบาท แต่เงินที่ได้ไป สิบห้าบาท สิบห้าดอลลาร์ คุ้มเลยครับ <laughs> นะ ก็ถือเป็นคดีแปลกนะ โอเค คดีต่อไปนะฮะคือ อ่า นะฮะ ชื่อคือเจมสันแอนมอสนะฮะ ก็คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ ก็คือเดินเข้าไปในในร้านนะ หมดคือจะปล้นอะไร เออ โอเค เดินเข้าไปใน นะฮะ เดินเข้าไปไรรัฐ เท็กเนซีสหรัฐอเมริกา เขาพกปืนสั้นเข้าไป และขู่ปืนสั้น อึ๊บ ปึ๊บ สั้น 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 โอเค แล้วไปขู่เอาเงินทั้งหมดในลิ้นชักนะฮะ หลังจากที่แคชเชียร์เอานำเงินใส่ใส่ถุง ถุงนะฮะ ถุง เอาเงินใส่ถุง จุดๆ โอเค เอาเงินใส่ถุงนะฮะ เจสันสั่งให้แคชเชียร์หยิบวิสกี้ที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ครับ วิสกี้ วิสกี้ ไอ้ชุบ อืม วันนี้ก็สวยเลย ไอ้ชุบ อืม วิสกี้นะ ก็คือเหล้านะวิสกี้ที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ให้เขาแต่แคชเชียร์ปฏิเสธ เฮ้ยปฏิเสธไม่ให้ก็คือเพราะไม่เชื่อว่ามีอายุถึงเกณฑ์ที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เจสันจึงยื่นบัตรประชาชน ยื่นไปเลยบัตรนี่คือบัตรของผม ประชาชนให้เขาดูเมื่อพิสูจน์ว่าเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หลังจากเจสันออกไปแคชเชียร์จึงโทรหาตำรวจแจ้งชื่อที่อยู่ของเจสันสองชั่วโมงต่อมา มันโดนจับปึ้งปึ้งเข้าตาราง เพราะมันไปยื่นบัตรประชาชนให้เขาดูนะถือเป็นคดีแปลกอีกอันหนึ่ง เขาก็โดนจับไป วิ่งโดนจับเขาโดนจับ เย่มีเหตุการณ์หนึ่งที่แคลิฟอร์เนียชายคนหนึ่งปล้นธนาคารโดยให้พนักงานนำเงินมาทั้งหมด นะคือปล้น ให้พนักงานวัดนะฮะ พนักงานอึ๊บเอาเงิน นะพนักงานเอาเงิน วัดโจรก่อนโจรโจร ฮึบอืมอืมอืม ออกโจรโอ้โหโจรพก พกปืนทุกคนนะเอาเงินมาให้หมดนะให้เขาพนักงานขอให้ไปรอที่รถ ที่รถนะฮะ เป็นคือ รอที่รถ รถเนี่ยแหละรถ รอที่รถโอเคเดี๋ยวจะเอาเงินไปให้เขาก็ตอบตกลงโอเคได้เลย คนในธนาคารจึงโทรเรียกตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ไม่ใช่นะที่รัฐแคลิฟอร์เนียเขาไม่มีหนึ่งเก้าหนึ่งก็เรียกตำรวจตำรวจมาถึงคนนั้นยังนั่งอยู่ในรถ ก็คือ แล้วเขาก็โดนจับ มัวแต่นั่งในรถเพราะเชื่อไอ้คนนี้ ซวยไปนะก็คือ มันสบประมาทไป อันต่อไปที่รัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกาหนังสือพิมพ์เอว่าเบอร์นิวรายงานว่ามีชายคนหนึ่งโอเคชายคนหนึ่ง ฮึบ โจรโจรอีกแล้ว มีแต่โจรนะโจรฮ่อพกปืน เหมือนเดิม ฮึบโอเคมีชายคนหนึ่งปล้นร้านเบเกอร์คิงไม่สำเร็จเพราะคนขายบอกว่าคนขายเฮ้ยจุ๊บคนขายหน้าหน้าตา มันเน้นสวยนะฮะเออ คนขายอ่าคนขายบอกว่าไม่สามารถเปิดลิ้นชักมันได้ถ้าไม่มีการสั่งอาหาร สั่งมังกร ถ้าอยากกินอะไรเช้านั้นซึ่งหอยทอด หอยทอดบอกอยากกินหอยทอดนะแต่คนขายบอกว่ามื้อเช้ายังไม่มีหอยทอดขายคนคนขายนะคะ มันก็เลยหนีไป เพราะว่าไม่มีหอยทอด ก็เลยปล้นไม่สำเร็จ หายไป อืม สรุปคือ ก็ไม่โดนจับ เพราะไม่มีหอยทอดนะ ต่อไปที่ประเทศญี่ปุ่นบ้างนะ มีโจรคนหนึ่งนะ ญี่ปุ่นขึ้นชื่อความซื่อสัตย์ นะ แต่ก็มีโจรนะฮะ อ่า ฮึบ อืม อืม โจร โอเค บุกเข้าไปปล้นในร้านแล้วเขานึกขึ้นได้ไม่ได้สวมหมวก ก็คือหมวกนะฮะ เป็นหมวกไอ้ไอ้โม่ง นะฮะ ลืมใส่ ลืมใส่มานะฮะ ยังไงก็ต้องถูกจับ เออนะ เห็นหน้า โอ้ จึงบอกให้ให้เจ้าของร้านนะ เจ้าของร้าน นะ โอ้ เจ้าของร้าน นะ ให้เจ้าของร้านนะ โทรหาตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง นี่ประเทศไทยอย่างเดียว โอ้โห สวยงาม นะ จ้ะเพื่อแล้วโจรก็ยืนตำรวจว่าเขาทำจริง บอกตำรวจด้วย จับเขาได้เลย ก็คือความซื่อสัตย์นะฮะ ซื่อสัตย์มาก ยอมโดนจับ เขาก็โดนจับไปครับ ด้วยความซื่อสัตย์ เพราะลืมหมวก ลืมสวมหมวกเนี่ยฮะ โอ้โห นี่ เป็นคนไทย โอ้โห สุดยอด โอเค ไปกันต่อนะฮะ คดีแปลกในรัฐมิสซูรี สหรัฐอเมริกา โจรที่ปล้นเซเว่นอีเลฟเว่นตึง นะฮะ ก็คือเป็นการปล้น เซเว่นเอาทั่วไปนะฮะ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นตึง นะฮะ มันคือการปล้นนะฮะ เซเว่น ตัดสินใจคืนเงินให้ภายหลัง คืนเงินด้วย หลังจากปล้นแล้วนะฮะ ก็เพราะว่ารถเขาสตาร์ทไม่ติด รถนะฮะ โอเค รถ อืม รถ อ่า เอ่อ เติมล้อ สตาร์ทไม่ติด ไปไม่ได้นะ แต่ที่แปลกคือ พนักงานมาช่วยเข็นครับ หลังจากมันคืนเงินให้ ก็น้ำใจนะฮะ ก็คือ ไปเข็นรถให้ให้เขานะฮะ ก็คือ พนักงานขายในเซเว่นอีเลฟเว่นยังออกมาช่วยเขาเข็นรถที่ลานจอดรถ เป็นการช่วยเหลือ <laughs> โอเค ช่วยแหมมันก็ มันก็ไปเลย หายไปเลย นะฮะ ต่อไปคดีต่อไปที่เมืองบอสตันนะฮะสหรัฐอเมริกา มีโจรคนหนึ่ง มีโจรมีโจรนะ รอจังหวะปล้นธนาคารอยู่หลายวัน วันหนึ่งเขายืนต่อแถวที่เคาน์เตอร์เมื่อถึงคิวเขา เขาก็ยกปืนขึ้นแล้วขู่เสียงดังว่าห้ามขยับนี่คือการปล้น นะโจรอีกแล้วนะฮะมีโจร ทุกครั้งจะมีโจรนะครับคดีแปลกๆก็ นี่คือการปล้น นะฮะ แต่เขาต้องตกใจเสียเองเพราะคนที่ต่อแถวนะ ต่อแถว สามสี่คน นะ หลายคนนะก็คือ วัดไม่หมดโอเคสามสี่คนนะ อยู่ข้างหลัง นะต่อจากคิวเขา นะฮะ ห้าคนเป็นทีม เอฟ บี ไอ F F นะเป็น เอฟ บี ไอ ที่กำลังรอเช็ครอแลกเช็คโจรจึงยอมแพ้ได้ดี โอ้โหไม่ยอมตนตื้นครับ เอฟ บี ไอ นะฮะ ก็คือไม่ทันจะจะโดนตำรวจจับโดน เอฟ บี ไอ จับก่อนนะก็ถือเป็นคดีที่รอดไป อ่าเอาเป็นว่าพอแค่นี้นี้ก่อนนะฮะครับ นะขอบคุณที่รับชมนะฮะ jameมีสาระนะฮะก็จะมีคลิปมาเรื่อยๆที่อยากรู้ถ้าไม่อยากรู้ก็บอกได้นะขอบคุณมากที่รับชมครับขอบคุณครับ